สวัสดีค่ะ
สวัส
มาพบกับเก้วตาพากิน
ไม่
Channel นะจ๊ะ เอารอบสองเลยเหรอไม่ได้ต่อ จะได้ไปตัดต่อได้
นี่นะคะไก่
เก้วตาอยู่ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะจ๊ะ ถ่ายเครื่องนึงถ่ายเครื่องนึงมันติดมันมันตัดไหมพี่น้อง คอยได้ไป เฮ็ดจังไหนตัดได้ตัดต่อกันได้ ทำก็มาเป็นเด้อพี่น้องเด้อ
อืมนั่งสุดยอด
อืม อร่อย
อืม นั่ง ยืนนั่งยืนนั่ง
ด้วย น้ำจิ้ม
เดี๋ยวเราไปฉี่กัน
ไปเอาน้ำปลากระแทกสิ
แล้วหนูไปฉี่ก่อน หนูหนูหนูเอาซอสแม็กกี้ใส่นะ
เดี๋ยวก็มาต่อกันได้เนี่ยโคตรยาวเลย
เออ ต่อกันก็เอาแค่นั้นก็ได้มั้งอ่ะ อันนี้ก็ลงคลิปนึง
วันจะโรงเรียนเปิดนะ
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ทำเป็นเสียงเพลงด้วยได้ไหม
ได้ไง
อืม เอาเติมเสียงเพลงเข้าไป
เดี๋ยวชอบเปิดเสียงเพลงน้อยอ่ะ ไม่ถึงเปิดเปิดเสียง
อันนี้ไหม
เพลงดีสิ เพลงแบบอีสานแบบ อาหารอีสานก็ต้องเพลงแบบอีสานอีสาน
ต้องใน YouTube หรือว่า
แรงอยู่
ไม่มีอ่ะ ไปก่อน ไป ไปก่อน ก่อน เอา